เปิดดวงราศีมิถุนดวงของท่านจะเป็นอย่างไรกันครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปิดดวงคนเกิดราศีมิถุนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากทำ wallpaper สวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับคุณจะได้ wallpaper เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดนะครับเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยเป็นเดือนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะครับเป็นเดือนที่ต้องสู้ชีวิตนะครับถึงแม้ชีวิตจะสู้กลับก็ตามนะครับก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ต้องลุยหน่อยนะครับแต่ลุยแล้วก็มีสิทธิ์จะได้ดิบได้ดีนะครับคนเกิดราศีมิถุนนะครับในเดือนนี้เด่นเรื่องอะไรหนึ่งครับเรื่องการงานนะครับ เรื่องการงานนะครับโดดเด่นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตจากเรื่องของการงานนะครับเรื่องการงานเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยนะครับที่หวังเรื่องเงินได้นะครับเพราะว่า เรื่องอื่นเนี่ยไม่โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีมิถุนทำงานที่คุณทำให้ดีนะครับหรือใครที่กำลังหาอาชีพเสริมศึกษาเรียนรู้และตั้งใจลงมือทำกับมันให้แน่วแน่มีโอกาสสูงมากที่คุณจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับงานงานหลักงานรองงานเสริมมีโอกาสสำเร็จหมดแต่คุณต้องลุยคุณต้องตั้งใจถ้าคุณไม่ลุยไม่ตั้งใจ โอกาสสำเร็จอาจจะยากนะครับแต่ถ้าลุยตั้งใจมีโอกาสที่จะร่ำรวยจากงานจากธุรกิจที่ทำนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ดีนะครับคือเรื่องของ มรดกนะครับมีโอกาสนะครับได้มรดกมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถนะครับได้ทรัพย์สินที่ใหญ่ๆนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับดวงชะตาถือว่าค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรนะครับใครเกิดราศีมิถุนเนี่ยก็ถือเรื่องช่วงเดือนพฤศจิกายนในช่วงช่วงนี้ถือว่าดวงค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยคนโสดนะครับมีโอกาสนะที่จะได้เจอกับคนถูกใจมีคนเข้ามาคุยนะครับมีโอกาสได้เจอกับคนในเครื่องแบบนะครับอาชีพสายลุยหน่อยนะครับก็เช่นวิศวกรนะครับหรือช่างหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือคนในเครื่องแบบนะครับเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยเลือกไม่เลือกอยู่ที่คุณนะครับอันนี้ มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาแต่ว่า มีโอกาสที่จะเลือกไม่เลือกเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของคุณเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยเดือนนี้คนโสดถือว่ามีคนโปรไฟล์ดีเข้ามานะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับแฟนนะครับหรือแฟนเราเดือนนี้อาจจะเจ้าอารมณ์นิดนึงก็ต้องเอาใจเขานิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่เรียกได้ว่า ต้องตามใจหน่อยนะฮะส่วนเรื่องของเพื่อนวงสังคมอันนี้ต้องเตือนนิดนึงนะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยต้องเตือนนิดนึงนะครับได้ไพ่ใบนี้นะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครมากเกินไปนะครับบางทีเนี่ยเราอ่ะให้ใจกับคนอื่นเต็มร้อยอ่ะแต่เขาอ่ะไม่ได้ให้ใจเรานะเขาให้อย่างอื่นมานะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไว้ใจใครเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักเพื่อนได้นะครับรักส่วนรักไว้ใจส่วนไว้ใจนะยกตัวอย่างสมมุติคุณมี อ่าผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า คุณมีแฟนคุณรักแฟนคุณมากเลยแต่ว่าแฟนคุณเนี่ยไว้ใจเรื่องงานสมมติงานช่างเขาทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะคุณไว้ใจไม่ได้เลย อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะดังนั้นเนี่ยรักส่วนรักไว้ใจส่วนไว้ใจนะครับดังนั้นเนี่ยก็ จะทำอะไรอย่าทุ่มสุดตัวนะครับแล้วจะดีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือพยายามอย่าไปมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้นะครับแพ้นะครับเรียกได้ว่ามีปากเสียงแล้วแพ้นะครับต้องอยู่เงียบๆดีกว่าอยู่แบบ เก็บปากเก็บคำนะครับบางทีเราอาจจะถูกนะแต่ว่าเราไม่มีอำนาจไปสู้อะไรกับเขาได้นะครับเขาทำมาก่อนเราเขาเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าขององค์กรอย่างเงี้ยเราจะเข้าไปงัดมันก็ไม่ได้นะฮะดังนั้นก็คนเกิดราศีเมถุนเนี่ยเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับพูดแต่สิ่งดีๆนะเราจะได้สิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนนะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่ช่วยเสริมคุณนะครับก็คือการช่วยเหลือผู้ด้อยกว่าหรือว่าผู้ที่อยู่ต่ำกว่าคุณนะครับทั้งการให้ทานนะครับให้ทานเนี่ยแนะนำให้ไปให้เด็กนะครับหรือคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับไม่ว่าตามโรงเรียนนะครับมูลนิธิโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะครับหรือทำบุญกับสามเณรอะไรก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ย คนเกิดราศีมิถุนทำบุญตรงนี้แล้วจะช่วยเสริมดวงให้ รุ่งเรืองนะครับมีแสงในตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องของการงานนะครับขยันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระวังจะถูกโยนงานมาให้เยอะเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็ต้องรู้สึกแบบมีลูกล่อลูกชนด้วยนะครับก็บางทีเนี่ย เราเป็นคนรักเพื่อนเราเป็นคนดีกับเพื่อนเนี่ยแต่บางทีเพื่อนแม่งก็ มีเหลี่ยมแม่งก็โยนงานมาให้ก็มีนะครับดังนั้นตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆด้วยนะครับเรื่องรายได้ก็บอกไปแล้วเนาะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่บางทีคุณอาจจะยังไม่พอใจอาจจะรู้สึกว่าโหยฉันทำงานเยอะแต่ทำไมรายได้เดือนนี้มันน้อยนะครับก็ ไม่ค่อยได้ดั่งใจครับเช่นทำงานเต็มร้อยอาจจะรู้สึกได้สักเก้าสิบอ่ะยกตัวอย่างอ่ะนี่นะฮะคือถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งการเงินเนี่ยเรียกได้ว่าไม่พอใจไม่ใช่ไม่เยอะนะบางทีเราเงินน่ะที่เราได้มันเยอะแต่ว่าเราอ่ะแค่ไม่พอใจเฉยๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ให้ระมัดระวัง เออเห็นพอดีเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะก็เรื่องของเพื่อนเรื่องอะไรพวกนี้ อย่าให้เพื่อนอย่าให้คนรู้จักยืมเงินในช่วงเดือนนี้นะฮะอันตรายพอสมควรนะครับมีโอกาสไม่ได้คืนมีโอกาสโดนชิ่งไปเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องเงินเนี่ย แนะนำส่วนตัวคืออย่าเพิ่งให้ใครยืมช่วงนี้นะฮะดีที่สุดปลอดภัยกับตัวคุณเองนั่นแหละ นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ดีจะเรียกว่าดีดีไหมอ่ะ ก็ได้ไปนี้ เด็กถือถ้วยนะฮะข้อดีคือ อ่าขึ้นตำแหน่งปุตตะข้อดีคืออ่า ถ้าใครที่แต่งงานแล้วอ่ะดีมีโอกาสมีบุตรมีโอกาสมีบุตรเป็นอภิชาตบุตรมีโอกาสมีบุตรที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่แต่งงานยังโสดอ่ะเรียกได้ว่าอาจจะมีอ่ารักที่เรียกว่า มีเด็กเข้ามาจะชอบหรือไม่ชอบเรื่องไม่เรื่องอันนี้อยู่ที่คุณผมตอบไม่ได้นะครับแต่ว่า ก็เป็นคนน่ารักดีนะฮะแต่ว่าก็อะไรหลายๆอย่างก็ต้องอ่าดูแลนิดนึงนะครับเป็นเด็กที่ นิสัยดีแต่เราต้องดูแลเขานะครับก็เรื่องอื่นๆไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเรื่องของอ่าการลงทุนอะไรพวกนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับเจ็ดเหรียญคือต้องศึกษาให้ดีๆนะครับอย่าเชื่อคนมากเกินไปนะครับเชื่อข้อมูลเชื่อสถิตินะครับบางทีคนบางคนเนี่ยมาบอกมาคุยว่าเอ้ยลงทุนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏ <laughs> แม่งเล่นได้ไม่กี่วันพอร์ตมันแตกไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เชื่ออ่าสถิติดีกว่าเชื่อข้อมูลดีกว่าโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันคนเกิดราศีมิถุนเก่งอยู่แล้วขอให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินล้านนะครับก็ ขออวยพรให้แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปนี้เผื่อคุณจะได้เจอกับคนที่ราศีเดียวกับคุณนะครับสวัสดีครับ